สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำกล้วยมาให้ช้างตกงานครับสี่ ทั้งหมดมีกี่เชือกครับตกงานอยู่นี่ครับเนี่ย ห้าเชือกครับโอ้โหตั้งห้าเชือกครับ ตกงานมาจากไหนครับเนี่ย พัทยาครับเอาให้นะครับเอากล้วยให้นะครับ ห้าเชือกก็ได้คนละสองเครือได้อยู่ครับ ไม่สองเครือก็ครับเอามาให้ช้างกินแล้วครับ นี่คนไทยไม่ทิ้งกันครับยามตกทุกข์ได้ยากครับ เอาให้เลยเอาให้ช้างเอาให้เลย ก็ไอ้จีดออดกับบื้นเพราะว่าไอ้ปื้ถ้าเห็นเยอะแล้วเขาจะกินทิ้งก็คือหมายความว่าเอามีดหั่นหั่นเป็นเป็นเออ บึบึบึ อืม อืม หั่นกันกินเลยครับตกงานครับช้างก็มาให้กำลังใจน้องๆครับ วะ แปะผัวจีแปะดิระวังเลยระวังโดนมือเขา เอาให้เลยครับนี่เอาให้เลยครับนี่ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย นี่ครับชื่ออะไรครับ ชื่อแมปครับตัวนี้ชื่อแมป เอาให้เลยครับเอาให้ช้างครับตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรนะครับ กระแตครับตกงานมาจากไหนครับเชือกนี้ มาจากไหนครับเชือกนี้ ฮะ เชือกนี้ตกงานมาจากไหนฮะ โอ้ตกงานอยู่ตาขนาดไหน มาจากพัทยาหมดเลยครับช้างตกงานมาจากพัทยาหมดเลยครับ เอาให้ซีดอนวดได้ครับ อืม เอามาให้เลยครับ ขับมาเลยครับขับมาเลย อืมเอามาถึง พี่น้องควานช้างโอ้โห ห้าเชือกครับอยู่จุดนี้ครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ อันนี้คำเงินนะครับ เอาให้ช้างครับ อันนี้นัทซิโด อันนี้ชื่ออะไรครับนี่ เอออันนี้ออมสินครับซิโดออมสินครับ ซิโดออมสินครับเอาให้เลยครับ
อยู่ในช่วงใกล้จะตกมัน
ก็
ขาแข็งนะครับตอนนี้
อืม ครับ พลายออมเอ้ยซิโดออมสินนะครับ อืม ให้ช้างกินครับโอ้โหตกงานตั้งห้าเชือกครับอยู่จุดนี้ครับ เป็นอะไรที่แบบอือหือ ครับอย่างว่านะครับ ไม่มีใครอยากเกิดครับ แต่กำลังใจครับสำคัญสุดครับพี่น้องควานช้างสู้ๆนะครับ ควานเขียวก็เข้ามาให้กำลังใจครับ ก็ให้กำลังใจนี้ซิโดออมสินนะครับ เอาเอาไปให้อีกเชือกนะครับอันเนี้ย ตัวไหนที่ ตัวเล็กสุดก็ไว้อันนี้ฝั่งนู้นอีกก็ได้ครับ ขับไปเลยครับ อย่างน้อยก็ได้กิน พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ไปเลยครับไปเลย <laughs> คนไทยไม่ทิ้งกันครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี จากนครสวรรค์มากๆเลยนะครับ สองท่านเลยครับไม่มีท่านก็ ภาพเหตุการณ์อย่างนี้ก็ช้างก็ไม่ได้กินนะครับ เป็นอะไรที่แบบบุญบุญใหญ่ๆมากเลยครับ เอาไปให้สองเครือนะครับตัวน่าจะมีอายุนะครับตัวนี้ เออ อืม มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจพี่น้องควานช้างครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เอฟ ซี จากนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครั้ง ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ อ้วนมากครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตามพ่อครับผม
น่าจะประมาณสามสิบหรือสี่สิบได้ครับตอนที่ผมอยู่พัทยาผมก็ ตอนนั้นตัวนี้ยังไม่อ้วนขนาดนี้ครับ โอ้โหเหมือนยังช้างยังสาวมากครับ น้องเลี้ยงดีครับ อ้วน นี่ ใช่สีทองไหมนี่ครับนี่ นี่ครับผมจำชื่อได้ครับตอนนั้นที่ตอนผมอยู่พัทยามาเจ็ดปีครับ อ้วนครับผมไม่เคยเห็นมาไม่ต่ำกว่า สิบปีครับสิบปีได้ครับ สิบปีได้ครับโอ้โห ตอนนั้นไม่อ้วนขนาดนี้ครับไม่อ้วนขนาดนี้ครับ ตกงานมาจาก พัทยาครับน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าเดือนถึงไหมครับไม่ถึงแล้วถึงไหม สามเดือน มาสองเดือนสามเดือนได้ครับตั้งแต่มาพัทยานี่ แต่ก็เหมือนกับตกงานแล้วครับตั้งแต่พัทยาโควิดก็ช่วงกุมภาใช่ไหมไม่มีเงินเดือน อืมให้กำลังใจขาขาเขาเป็นไรฝั่งนี้ครับเนี่ยมีหนอง
เป็นมหาสนุกครับ
มหาสนุก เป็นมานานแล้วยังครับเนี่ย
สามปีแล้วครับ
สามปีวู
มันเพิ่งลงกำลังเซตนะ
อืมเพิ่งหาก็ก็แต่ก่อนบวมมากกว่านี้ครับ น้องว่า ให้กำลังใจมาให้กำลังใจครับพี่น้องควานช้างตกงานครับ ตกงานจริงครับตกงานจริงครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเป็นห่วงช้างที่ตกงานครับ ควานเขียวก็ให้แต่มีแต่คำขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณนะครับ อืม มาให้กำลังใจครับควานเขียวมาให้กำลังใจครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับคุณนัท สบายดีครับ มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างที่ตกงานครับมาให้กำลังใจครับ มาจากพัทยาโอ้โห
พัทยา
ตกงานมาจากพัทยาครับ
ตกงานมาสี่ห้าเดือนแล้ว
สี่ห้าเดือนครับสี่ห้าเดือนสู้ๆครับสู้ๆครับ
สู้ๆทำอย่างไรช่วยอาหารช้างหน่อยวะเยอะๆหน่อยวะ
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมก็จะเอากล้วยมาให้ครับกล้วยมาให้คือช้างตกงานก็เยอะครับแต่ก็ควานเขียวจะแบ่งปันมาให้เอาน้ำใจมาให้นะครับ จะทยอยมา ณตอนนี้เท่าที่ผมนับได้ประมาณสิบกว่าเชือกได้ครับสิบ ที่เอากล้วยมาให้แบ่งปันมาให้ครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ใจบุญมากๆเลยครับที่ให้ควานเขียวครับ เป็นสะพานบุญครับเป็นสะพานบุญเอามาให้ช้างพี่น้องควานช้างที่ตกงานครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ เอฟ ซี จากนครสวรรค์แล้วก็ เอฟ ซี จาก ไอ้กรุงเทพแล้วครับแล้วก็ เอฟ ซี จาก ทุกๆทั่วประเทศหรือต่างประเทศครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ส่งกำลังใจให้ ให้พี่น้องควานช้างที่ตกงานครับ อันนี้พังสีทองครับ อายุน่าจะประมาณสามสิบหรือสี่สิบปีได้ครับใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละ
แต่ก่อนตอนนี้ผมมาอยู่ยังไม่อ้วนขนาดนี้ครับ ดูเหมือนยัง อันนี้พอเขาอ้วนแล้วดูเหมือนช้างยังสาวอยู่ครับ เหมือนอายุแค่ยี่สิบกว่าๆเท่านี้ อืม อืม ฟันเขายังดี อืมได้พื้นที่เลี้ยงช้างอย่างสวยเลยครับ <laughs> สี่เชือกเชือกนี้อ้วนสุดแล้วครับ เชือกนี้อ้วนสุด อ๋อ
ไอ้บอกดีสู้มาควายมามาทำเนี่ย
นะครับ ก็นี่ครับให้
บอลปอดบอลช่วยวะ
ให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันเลยครับมาถึงครับกล้วยมาถึงครับ น้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โหอ้วนครับเชือกนี้ พังสีทอง นิสัยดีครับเชือกนี้ควานเขียวรู้นิสัยครับ
จับดูได้จับดูได้ไม่เป็นไร
ครับนิสัยดีเพราะว่าควานเขียวเคยไปอยู่มาครับไปอยู่รวมเคยอยู่พัทยามาครับ เจ็ดปีครับก็สัมผัสกับเชือกนี้น่าจะอยู่กับเชือกนี้น่าจะ สองปีได้ครับไม่ปีก็สองปีครับ แต่ควานเขียวอยู่เจ็ดปีครับอยู่ก่อนเชือกนี้ไปอยู่ครับ อืมแต่ควานเขียวก็ออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อนก่อนโควิดจะเกิดนะครับ <laughs> เข้าใจครับ ช่วงตกทุกข์ได้ยากอย่างนี้ครับ เข้าใจมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณที่เอากล้วยมาให้กินครับ
ครับขอบคุณครับนะควานก็มีแต่คำขอบคุณครับเฮ้ยน้าไปลงชื่อยังครับที่ว่าช้างตกงานอยู่ควานเสือควานสิงห์ครับไปลงชื่อไว้ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวควานเสือควานสิงห์จะจัดเก่งยังไงควานเขียวก็ไม่ทราบครับน่าจะ รอดูเดือนหน้าครับ ถ้า ยังไม่ทราบกับน้องเสือน้องสิงห์ครับ แต่ไปลงชื่อไว้แล้วใช่ไหมครับ
ลงแล้วครับ
โอ้ น้าควานลงลงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับลงกี่เชือก
ลงทั้งหมดนี่แหละ
อืมครับครับครับห้าเชือกเลยครับลง
ห้าเชือก หกเชือกเจ็ดเชือกแล้ว
เจ็ดเชือกแล้วครับ
ลงเจ็ดเชือกแล้ว
ลงช้างรายชื่อช้างตกงานไว้แล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ควานเขียวก็ มาแบ่งปันครับคือน้ำใจครับ ไม่มากแต่ก็ถึงช้างครับ ไม่มากก็ มาถึงช้างให้ช้างกินก็มีความสุขครับมาได้เจอหน้าเจอตาหรือเห็นช้างยามตกทุกข์ได้ยากนี่ก็มีความสุขแล้วครับ ไม่อยากให้เกิดแต่ในเมื่อเกิดก็กำลังใจครับสำคัญสุดกำลังใจครับ อืมมาให้กำลังใจนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆ ไปดูอีกข้างนอกครับ เชือกนี้กินแบบมีมารยาทมากครับ <laughs> กินแบบมีมารยาทมากก็คือแบบดูครับ ส่วนมากช้างเขาจะกินในตัวใหญ่ก่อนนะครับ อันนี้จะกินแค่โอ้โหหนูครับ เนื้อกินแบบ อร่อยนะครับ แต่ก็คือเขากินแบบ เรียกว่าอะไรครับ มีมารยาทนะครับ
มาสกักมาสกัก
ไม่ <laughs> ใช้แบบสุภาพเขาก็มามีมารยาท โอ้เลี้ยงหมูด้วยครับนู่นครับ เลี้ยงหมูด้วยครับใช่ไหมครับ
ใช่
หมูกี่ตัวครับหมูอ่ะ
หมูแปดตัว
แปดตัวครับ อืมผมอยู่มา หลายปีแล้วผมเพิ่งวันแรกที่เคยมาสัมผัสจุดนี้ครับ โคไอ้โคของมั่งอีกบนนี่เนาะ อืมที่ของน้าเองนะครับ อยู่มานานแล้วไม่เคยมาสัมผัส ผมมองหาช้างไม่เห็นนะครับ แต่ก่อนมีผมถาม น้าอยู่ในหมู่บ้านว่ามีอยู่ข้างใน <laughs> ผมก็เลยอย่า มาให้ถึงครับมาให้ถึงพี่น้องควานช้างที่ตกงานครับ มาให้กำลังใจครับ สู้ๆไปด้วยกัน นี่ครับอืม หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องโมเมครับ ขอบคุณนะครับที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณ เอฟ ซี จากนครสวรรค์มากๆเลยครับ เอฟ ซี จากนครสวรรค์ครับสองท่านนะครับขอบคุณมากท่านไม่ให้เอ่ยนามนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี จาก กรุงเทพด้วยนะครับกรุงเทพนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านเมตตามีเมตความเมตตา แบ่งปันไม่มากก็น้อย แต่ก็ควานเขียวก็มาให้ถึง นะครับช้างอืมพายออมซีโดออมสินขอบคุณครับขอบคุณนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องควานช้าง เพื่อให้เป็นกำลังใจกับช่องโมเมครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ